ผมเอา
คุณฉันฝากร้านแป๊บนึงนะคะ
คุณครับ เดี๋ยวก่อนสิคุณ
พ่อค้าครับ ผมเอาหมูปิ้ง10 ไม้แล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับ
ครับได้ครับแป๊บนึงนะครับ ได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เอากี่ไม้ดีครับ
ฉันไม่ได้มาซื้อค่ะ พอดีฉันเป็นเจ้าหน้าที่มาเก็บค่าน้ำตามบิลที่ร้านคุณค้างไว้นะคะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด 3,300 บาทค่ะ คุณต้องจ่ายภายในวันนี้ด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นทางเราจะของงดการจ่ายน้ำให้กับร้านของคุณนะคะ
งั้น ผมขอดูบิลหน่อยครับ
ได้ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณครับ บิลค่าน้ำมันไม่ใช่แบบนี้นี่ครับ
มันก็เป็นบิลค่าน้ำตามมิเตอร์นี่แหละค่ะ คุณจะไปรู้อะไร ฉันก็ทำตามระบบของฉัน
แต่ว่า
นี่คุณ รีบๆจ่ายมาเถอะค่ะ จะลีลาทำไม
อ้าวคุณ ผมก็ต้องมีสิทธิ์เช็คก่อนจ่ายเงินสิครับ สมัยนี้มิจฉาชีพก็เต็มไปหมด
แต่คุณกำลังทำให้ฉันเสียเวลานะคะ ฉันยังต้องไปเก็บอีกตั้งหลายที่
ครับงั้นรอสักครู่นะครับ คุณครับ เงินสดผมมีไม่พอนะครับ งั้น ผมขอสแกนจ่ายนะครับ
ถ้าฉันสแกน มันก็จะมีหลักฐานมัดตัวนะสิ ไม่ได้ค่ะ ฉันรับเป็นเงินสดเท่านั้น มันเป็นกฎ แล้ว ตอนนี้เงินสดคุณมีเท่าไหร่ล่ะคะ
2,500ครับ
งั้นคุณจ่ายมาแค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะ ส่วนที่เหลือคุณค่อยตามไปจ่ายทีหลัง
งั้นไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมค่อยไปจ่ายทีเดียวก็ได้
นี่คุณ คุณจะทำให้เรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องยากทำไม ถ้าคุณไม่จ่ายวันนี้ คุณโดนค่าปรับเป็นเท่าตัวเลยนะ ไม่รู้เรื่องกฎหมายหน่อยเหรอ
รู้สิครับ เพราะกฎหมาย ผมต้องรักษามันไว้
ว่ายังไงเราก่อคดีไว้หลายพื้นที่เลยนะ
เงินสดผมมีไม่พอนะครับ งั้น ผมขอสแกนจ่ายนะครับ ผู้หมวด ผมฝากจัดการต่อด้วยนะครับ
ครับผู้กอง
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นมิจฉาชีพที่มาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ แล้วก็มาเก็บค่าน้ำครับ
ไม่น่าล่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็เดือนที่แล้วผู้หญิงคนนี้มาเก็บค่าน้ำกับฉันตั้ง 3,000 แต่ก็ยังงดใช้น้ำอยู่ดี ฉันก็เลยฝากร้านไว้กับคุณ แล้วก็รีบไปดำเนินการนี่แหละค่ะ
ก่อความเดือดร้อนให้สังคมขนาดนี้เนี่ยอย่าหวังว่าจะออกมาเจอโลกภายนอกง่ายๆนะ เชิญครับ
คุณครับ ผมรบกวนคุณไปให้ปากคำที่สน.ด้วยนะครับ
ฉันโดนโกงไปตั้งเยอะ ขอฉันขายของก่อนละกัน
ถ้างั้น ผมขอเหมาหมดนี่เลยแล้วกันครับ